โอเค สวย รอรอรอ นาปาล์ม มากันเยอะๆมากันเยอะๆ เยี่ยม สร้างสร้างไม่ได้โอเคไม่เป็นไร รอรอใกล้ๆ โอ้โหลอยละลิ้ว โอเคครึ่งหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ระเบิดไอ้เหี้ยแม่ง เวรกรรมตอนนี้ โอเค มานาปามต่อ เร็วๆมากันได้เยอะมากันได้เยอะมึงมากันเร็วๆ ติดตามคลิปเต็มได้ใน YouTube ช่องTORGAMERครับ